รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะท่านผู้ชมที่พบกันเป็นประจำในทุกๆ ครั้งนะคะ นอกเหนือจากท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับเราค่ะ ตามวัดต่างๆแล้ว เรายังมีข้อคิดและก็ธรรมะดีๆ นั้นมาฝากอยู่เสมอ รวมไปจนถึงพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปทีเดียว วันนี้รายการของเราพาไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญ ในงานพิธีถวายอาคารเรียน พระปริยัติธรรม และพิธีเททองหล่อพระปางเปิดโลก สูง 9 นิ้ว ณ วัดวชิรธรรมาวาส เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน มาเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากพลโทกฤษชัยจำนงเนียร เสนาธิการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนา มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสกิจกรรมเริ่มจากพิธีบวงสรวงเทพยดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีมอบทุนการศึกษา การแสดงบนเวทีของนักเรียน พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พิธีถวายอาคารเรียนพระปริยัติธรรม จากนั้นเป็นพิธีเททอง โดยประธานในพิธี พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา เสร็จแล้วเป็นการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร 99 จบ รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราเข้าไปกราบนมัสการ พระครูโฆสิตสุทธสร เจ้าอาวาสวชิรธรรมาวาส พร้อมชมภาพกิจกรรมกันเลยค่ะ
วันนี้ ถือว่าเป็นวันพิเศษ ที่ท่านเจ้าภาพ ได้ร่วมกัน ถวายตึกหลังนี้ เพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ เป็นตึกอเนกประสงค์ ใช้ในกิจการพระศาสนาได้ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ น้อมรำลึกนึกถึงคุณความดีของ โยมพ่อโยมแม่ โดยเฉพาะคุณพ่อสุขเกลือคล้าย ซึ่งถือว่าเป็น อุบาสกผู้มีความศรัทธาดำรงมั่นในพระศาสนา ท่านได้เสียสละ ทรัพย์สินอันมีค่าของท่าน สร้างวัด มาหลายแห่ง สร้างโบสถ์มาหลายหลัง สร้างกุฏิมาหลายหลัง บริจาคที่ดินให้กับวัดวาอารามต่างๆมาก โดยเฉพาะวัดแห่งนี้ วัดวชิรธรรมาวาสเกิดขึ้นมาได้ ก็อาศัย บุญบารมีของ ท่านทั้งสองในฐานะเป็น ผู้บุกเบิกในการสร้างวัด นอกจากนั้นท่านก็ยังได้สร้าง กุฏิเจ้าวาด สร้างตึกหลังนี้ เพื่อเป็นถาวรวัตถุในพระศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรง ตรัสสรรเสริญว่า อาคทายีวรทายีเศรษฐทายีจโยนโร ทีคายุยสวะโหติ ยัตถะยถูปปัจจติเป็นต้น ซึ่งแปลว่ามรชนใด ให้สิ่งอันเลิศ ให้สิ่งอันประเสริฐ ให้สิ่งอันน่าชอบใจ นรชนนั้น แม้เกิดในภพใดภูมิใด ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนยาวนาน
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ที่กำลังติดตามรายการส่องธรรมอยู่ในวันนี้ วันนี้ทางวัดของเราทางวัดวชิรธรรมาวาส มี การ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เริ่มต้นตั้งแต่ ตอนตี 5ก็มีการสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วก็ได้ สวด เจริญ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ตามมาด้วยช่วงสายๆหน่อยก็มีการ บวงสรวงเทพพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในภาคบ่าย ก็มีการ ถวายอาคารเรียนพระปริยัติธรรมสุขเครือค้าย แล้วก็ตามด้วยพิธีเททองหล่อพระปางเปิดโลก สูง 9 นิ้วจำนวน 999 องค์ เพื่อมอบให้กับญาติโยมที่ได้ร่วมบุญในการสร้างอุโบสถ2ชั้น ในวัดวชิรธรรมวาสแห่งนี้ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆท่านไม่ควรจะพลาดในฐานะที่เกิดมาเป็นชาวพุทธหรือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนนั่นก็คือการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เราถือฤกษ์ว่าวันนี้เป็นวันดี ตรงกับวันที่ 9 เดือน 9 นั้นแล้วก็เลขที่วัดของเราก็เป็นเลขที่ 999 ก็เลยถือโอกาสสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจำนวน 99 จบ เมื่อเช้าก็สวดไปแล้ว 9 จบ จากนี้เป็นต้นไปพวกเราก็จะได้สวดต่อไปอีกจำนวน 90 จบ ก็คงจะไป ครบพรุ่งนี้เช้าพอดี ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ถ้า อยากจะร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถ ร่วมสวดได้ ใน โครงการของวัดอยู่ใน โปรแกรม Zoom ทางวัดเราก็ทำโปรแกรม Zoom ขึ้นมาเพื่อให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านได้ร่วมกิจกรรมนี้ด้วยเช่นกันเอาละวันนี้ถือว่าพวกเราทั้งหลายเป็นบุคคลที่โชคดีที่มีโอกาสได้มาเจอประเทศไทยได้มาเจอพระพุทธศาสนาได้มาเจอคำสอนของพระพุทธองค์และที่สำคัญที่สุดก็คือได้มา นำคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมาประพฤติปฏิบัติเพื่อที่พวกเรานั้นจะได้เกิดความสุขเพราะว่าทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ล้วนแล้วต้องการความสุขทั้งนั้นสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ใครที่มีบุญก็จะมีความสุขใครที่มีความสุขก็จะมีบุญ ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายที่เข้ามาในวัดวชิรธรรมวาสแห่งนี้จงเป็นผู้ที่มีบุญจงเป็นผู้ที่มีความสุข ความสุขก็คือบุญบุญก็คือความสุขเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านทุกคน ตั้งแต่นี้ต่อไป ใครก็ตามที่ได้มีโอกาสได้มาผ่านวันเวลานี้ทางวัดของเราถือว่าเป็นวันเวลาที่ดีที่สุดคำว่าดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าเป็นวันที่9เดือน9เป็นพื้นปฐพีที่เราเหยียบอยู่ตรงนี้เลขที่โฉนด999อาตมาขออาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์มาน้อมนำรวมกันให้พวกเราทุกท่านทุกคนจงประสบสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จขอให้พวกเราทั้งหลายจงมีมนุษย์สมบัติจงมีสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติด้วยเทอญ
จุดประสงค์ที่สร้างอาคารปริยธรรมหลังนี้ขึ้นมา คือเป็น ความคิดของคุณพ่อสุขเครือคล้ายที่ท่านมีศรัทธาอยากจะให้พระได้มาเรียนนักธรรมให้คนได้มาศึกษาเกี่ยวกับด้านศาสนา แล้วคุณพ่อก็ สิ้นเสียชีวิตไปก่อนผมก็เลยนำมาดำเนินการต่อ เพื่อให้เป็น สาธารณประโยชน์กับทางวัดในย่านนี้ทั้งหมด ครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับก็ไอการสร้างวัดอันนี้ก็คือคุณพ่อท่านเริ่มต้นท่านอยากจะสร้างวัด ก็เลยเอาที่ดินของคุณแม่แชล่มเครือคล้าย แล้วก็มาเริ่มทำ ขึ้นมาก็ มีความปลาบปลื้มมากครับ ที่คนมีศรัทธามาช่วยกันมาดูแลกันที่ในวัดนี้ครับ
ดิฉันดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานบริษัทดอกบัวคู่จำกัดนะคะขอเชิญชวนนะคะวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะขอเชิญชวนญาติโยมนะคะที่อยู่บริเวณ วัดหรือว่าที่ต่างจังหวัดนะคะขอเชิญมาร่วมทอดกฐินที่วัดวชิรธรรมมาวาสนะคะขอเชิญนะคะการทอดกฐินนี้เป็นการทำบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งนะคะที่เป็นประเพณีของไทยสืบมานะคะขอเชิญนะคะ สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่าน ดิฉันนางสาวเยาวเรศทองสิมา ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลนครธน ขอเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านมาร่วมทอดกฐินที่วัดวชิรธรรม มาวาดลาดกระบังในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 การทอดกฐินมีเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้น ร่วมกุศลเพื่อสร้างโบสถ์วัดวชิรธรรมาวาสลาดกระบังค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการส่องธรรมมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางช่องทาง YouTube ที่เราขึ้นไว้ด้วย วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ